ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ Nokia Lumia 400 Max Pro สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับการออกแบบสุดล้ำ เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การถ่ายภาพ การเล่นเกมการทำงาน หรือการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน มือถือรุ่นนี้ถือว่าเป็นก้าวใหม่ที่ทำให้โนเกียกลับมาโดดเด่นในตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้ง Nokia Lumia 400 Max Pro มาพร้อมดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความแข็งแรง ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งหรูหราและทนทาน จับถนัดมือมีความบางเบาเหมาะสำหรับการพกพาไปได้ทุกที่ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ AMOLED ที่ให้สีสันสดใสคมชัด และรองรับความละเอียดระดับ 4K ทำให้การดูวิดีโอ การเล่นเกม หรือแม้แต่การทำงานด้านกราฟิกเป็นไปอย่างราบรื่น และมีชีวิตชีวามากขึ้น ในด้านกล้อง Nokia Lumia 400 Max Pro มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงที่สามารถถ่ายภาพได้อย่างคมชัดในทุกสภาพแสง มีเทคโนโลยี AI Camera ที่ช่วยปรับแต่งภาพให้อัตโนมัติ ทำให้ทุกภาพออกมาสวยงามเสมือนมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้าแบบ ultra wide ที่เหมาะสำหรับการเซลฟี่หรือการถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดียอย่างครบครัน คุณภาพวิดีโอรองรับการถ่าย 8K พร้อมระบบกันสั่น OIS ทำให้การถ่ายวิดีโอมีความเสถียรและสมจริง ประสิทธิภาพการทำงานของ Lumia 400 Max Pro นั้นจัดเต็มด้วยชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูง ใช้ร่วมกับแรมขนาดใหญ่และระบบปฏิบัติการที่ลื่นไหล ทำให้การใช้งานไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกัน การเล่นเกมกราฟิกหนักหรือการสตรีมวิดีโอความละเอียดสูง ก็ทำได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีสะดุด อีกทั้งยังรองรับระบบ 5G เต็มรูปแบบเพื่อการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและมีเสถียรภาพ ด้านแบตเตอรี่ Nokia Lumia 400 Max Pro ติดตั้งแบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน รองรับการชาร์จเร็วและชาร์จไร้สาย ทำให้คุณสะดวกสบายไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ และยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในระยะยาว ในเรื่องของระบบเสียงสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอที่ให้เสียงคมชัด สมจริงและรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio รวมไปถึง Dolby Atmos ที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การฟังเพลง ดูหนังหรือเล่นเกมให้สมจริงมากยิ่งขึ้น ระบบรักษาความปลอดภัยของ Nokia Lumia 400 Max Pro ก็ถูกพัฒนาให้ครบครันทั้งระบบสแกนใบหน้าระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอและระบบรักษาความปลอดภัยข้อมูลระดับสูงที่ป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับคนที่ชอบการทำงานแบบ Multitask Lumia 400 Max Pro ก็มาพร้อมฟีเจอร์แบ่งหน้าจอที่ช่วยให้คุณสามารถทำงาน 2 อย่างพร้อมกันได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอไปพร้อมกับแชท หรือการทำงานเอกสารไปพร้อมกับค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต อีกหนึ่งจุดเด่นคือการรองรับปากกาสไตลัสที่ช่วยให้การจดบันทึกวาดภาพ หรือการทำงานด้านครีเอทีฟต่างๆ เป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น เหมาะกับทั้งนักเรียนนักศึกษา คนทำงานสายครีเอทีฟหรือแม้แต่นักธุรกิจที่ต้องการความสะดวกในการจดข้อมูลอย่างรวดเร็ว ในแง่ของซอฟต์แวร์ Nokia Lumia 400 Max Pro ใช้ระบบปฏิบัติการที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดีเพื่อการใช้งานที่ลื่นไหลและปลอดภัย พร้อมการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังคงทันสมัยและใช้งานได้ยาวนาน ไม่เพียงเท่านั้นโนเกียยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดย Lumia 400 Max Pro ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลบางส่วนและใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ เมื่อรวมคุณสมบัติทั้งหมดแล้ว Nokia Lumia 400 Max Pro ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ทั้งในด้านดีไซน์กล้องการทำงานประสิทธิภาพความบันเทิงและความปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการมือถือระดับพรีเมียมที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้จริง และนี่คือการรีวิว Nokia Lumia 400 Max Pro สมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยหากคุณกำลังมองหามือถือที่ครบทุกด้าน รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้ยาวขึ้นไปถึง 1,000 คำเต็มๆในภาษาไทยเลยไหมครับ